ครับตอนนี้เจ๊เขากำลังวอร์มไว้นะครับ กะจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับได้รับถ้วยทองคำนะครับวันนี้ กำลังวอร์มอย่างหนักเลย อ่า ปรับรถปรับลาให้ได้นะครับ ไปเลยครับ ที่หนึ่งรับไปเลยครับจักรยานนะครับ นะครับ ใครที่มาวันนี้ได้ทุกคนนะครับจักรยานเสือภูเขานะครับ ดูครับเตรียมมาเลยครับ มีหลายคันนะครับ
จ้ะ
ฮะ
สี่สองเจ็ดนี่เหรอ
สี่สองเจ็ดป่ะ
อันนี้เจ้าบ่